เบลล่าขอไม่อยู่ใกล้ไม่เก็บพลังลบไว้กับตัวบอกถ้าไม่โอเคกับใครจะเฟดตัวออก เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เบลล่ารานีแคมเปญมาเปิดใจในรายการ Woody เอฟ เอ็ม เล่าถึงชีวิตและความคิดทั้งในเรื่องการทำงานที่ต้องเป๊ะ เรื่องเป็นคนคิดเยอะรวมถึงเรื่องความสุขและความทุกข์ในชีวิตโดยว่าปกติเป็นคนที่ทำงานเยอะมากจึงไม่ค่อยมีเวลาอยู่ว่างๆที่บ้านสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้อยู่กับตัวเองหรืออะไรสักเท่าไหร่ค่ะเบลล่าบอก แต่ถ้าวันที่ได้อยู่ก็จะเป็นคนธรรมดาขี้เกียจเกียจคนหนึ่งการที่อยู่บ้านคือช่วงเวลาพักผ่อนเราจะชาร์จแบตชาร์จพลังให้เต็มที่อยากทำอะไรก็ทำจะนอนตื่นกี่โมงดูทีวีโน่นนี่นั่นกินอะไรที่ตัวเองอยากกิน ส่วนเมื่อถูกถามว่าเป็นคนที่ต้องเป๊ะไหมกับชีวิตในการทำงาน เบลล่าบอกถ้าทำงานเป๊ะไม่เชิงเป๊ะหรอกแต่ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดเหมือนเป็นคนช่างสังเกตมั้งคะอย่างเรานั่งเห็นเขากำลังซ้อมกันอยู่ เราจะดูว่าเขาทำอะไรกันบางทีหูก็ดันไปได้ยินลูกค้าพูดว่าอยากได้อะไรประมาณนี้พอเราได้ยินก็รู้แล้วว่าเขาต้องการอะไรพอเราเดินเข้าเซตไปก็ตามนั้น ในกองถ่ายจะถามผู้กำกับไหมว่าอยากได้อะไรยังไง ครึ่งครึ่งค่ะเธอว่าส่วนหนึ่งจะดีไซน์เองส่วนหนึ่งก็จะคุยถ้าเรามีคำถามที่เราอ่านบทมาว่าตรงนี้มันยังไง เราก็จะไปคุยให้เคลียร์เลยบางทีผู้กำกับไม่เห็นด้วยเราก็จะเจอกันคนละครึ่งทางเพราะถือว่าเขามองเห็นภาพรวมได้มากกว่าส่วนเรารับผิดชอบตัวละครที่เราเล่น ในวันนี้เบลล่ารานีนี่คือชีวิตในฝันของคุณเลยไหม มันไม่ใช่ฝันของตอนเด็กค่ะฝันในตอนเด็กไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนมากอยากทำงานที่ได้เดินทางท่องเที่ยวได้เจอคนเยอะๆงานที่ไม่น่าเบื่ออาชีพนี้ก็ตอบโจทย์ตรงนั้น แต่พอได้เข้ามาการมีคนรู้จักหรือมีชื่อเสียงมากขนาดนี้มันไม่ใช่สิ่งที่เราคิดว่ามันจะเกิดขึ้นในชีวิตมีแอบคิด แต่เป็นฝันที่ไม่กล้าฝันตอนที่เข้ามาแรกๆว่ามันจะมีไหมวันนั้นวันที่เป็นของเรา แต่พอมาถึงปุ๊บโอ้ my god มันมากับความรับผิดชอบที่เราไม่คิดเลยว่าจะขนาดนี้การเป็นคนของประชาชนคนสาธารณะ เราจะต้องเป็นตัวของตัวเองที่มีความรอบคอบมากยิ่งขึ้น คิดรอบด้านมากขึ้นอยากจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทุกคนและเรื่องการทำงานของตัวเองด้วยให้ดีที่สุด สิ่งที่หนักที่สุดของการเป็นเบลล่ารานีคือ เมื่อก่อนจะเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง แถมยังเป็นคนที่คิดเยอะจะดูเหมือนเป็นข้อเสียแต่ว่าในความคิดเยอะมันคือข้อดีที่ทำให้เราละเอียดมากขึ้น แล้วทีนี้เราจะทำยังไงที่จะทลายความไม่มั่นใจ คือมันคิดเยอะไปหมดดีที่สุดหรือยังดีแล้วใช่ไหมเอาในความคิดเยอะของเรามากลั่นกรอง ว่าเอาเท่านี้ก็พอสุดท้ายมันก็จะกลมกล่อมออกมาเป็นเราไม่ต้อง perfect ไปซะทุกอย่าง การหลุดหลุดหรือปล่อยให้มันเกิดขึ้นใน moment มันก็ดี สำหรับความเป็นเบลล่านางเอกคนดังเล่าว่าเพื่อนๆจะบอกว่าเป็นคนรั่วๆ ไม่ได้แบบอะไรมากมายเป็นคนชอบยิงมุกชอบกวน ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนอกจากงานแสดงแล้วทุ่มเวลาให้กับอะไร นอนให้ได้มากที่สุดค่ะแล้วก็สุขภาพต้องคู่กันเลย เพราะว่างานแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตเราถ้าเราไม่มีสุขภาพมาตีคู่กันมันไปต่อไม่ได้เลยช่วงนี้งานก็คือเดือนหนึ่งไม่มีวันหยุด แต่จะเป็นสิ่งที่ปรับแล้วในปีนี้จะปรับตารางให้มีเวลาคุยกับตัวเองให้มีเวลาเช็คตัวเองว่าช่วงนี้เรา happy กับอะไร เราอยากทำอะไรอย่างน้อยก็นอนให้แบบว่าวันรุ่งขึ้นไม่ต้องรีบไปไหนบำบัดให้กับตัวเองบ้างมีเวลาให้กับงานอดิเรกเล็กๆน้อยๆ สุขที่สุดในชีวิตของเบลล่ารานีนึกถึงอะไร เบลว่ามันคือการให้การที่ได้ช่วยเหลือผู้คนหรือว่าช่วยสัตว์โลกอะไรแบบนี้มันเป็นเป้าหมายในชีวิตของเบลอยู่แล้วอยากทำตรงนี้รู้สึกว่ามีคุณค่าในการมีชีวิตอยู่ได้มาจากที่บ้านด้วยค่ะ คุณพ่อเขาชอบช่วยเหลือคนมากช่วยทุนการศึกษาเด็กคือช่วยตรงไหนได้เขาจะช่วยเลยเป็นความตั้งใจของเราว่าถ้าเรามีเราจะแบ่งปันมันออกไป ส่วนโมเมนต์ที่เศร้าที่สุดเบลล่าบอกเป็นคนไม่ค่อยเก็บอะไรเท่าไหร่ แต่ก็จะมีตอนคุณพ่อเสียมันไม่มีความเศร้าไหนที่มากไปกว่าการสูญเสียคนในครอบครัว แต่เบลก็เข้าใจเรื่องของธรรมชาติ ก็จับมือแน่นๆกับคุณแม่ค่ะวันไหนที่คุณแม่แย่เราก็จะเป็นเสาที่แข็งแกร่ง เป็นลูกคนเดียวค่ะคุณพ่อคุณแม่สอนมาตั้งแต่เด็กว่าเราจะต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองเพราะว่าพ่อแม่ไม่รู้ว่าจะอยู่กับเราไปได้อีกนานเท่าไหร่ ในความทุกข์ที่เข้ามาคุณสามารถจัดการและปล่อยวางได้ง่ายขึ้น ก็ใช่ค่ะวางได้ง่ายขึ้น มันก็ไม่ได้ทำได้ทันทีหรอก แต่ว่าเรามีเป้าหมายในชีวิตของเรา อะไรที่มันเป็นพลังงานลบจะไม่เก็บไว้กับตัว หรือใครที่รู้สึกไม่โอเคเราจะเอาตัวเองออกมา สำหรับชีวิตตอนนี้เบลล่าบอกว่าขอโฟกัสเรื่องงานเป็นหลัก แต่ถ้าในวันหนึ่งที่มีความรักแล้ว ก็คงต้อง balance